สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้มีของมาโชว์ค่ะ วันนี้มีบักบกค่ะ <laughs> คนไทยเขาเรียกอะไรไม่รู้แต่ว่าอีสานเขาเรียกบักบกนะคะ คนไทยเขาเรียกกระบกค่ะ นี่ได้ของฝากมาจากศรีสะเกษ เห็นไหมคะ นี่ เดี๋ยวจะมาผ่าแล้วจะเอาไปคั่วค่ะ ไปค่ะ เราไปผ่ากันเลยค่ะ
แต่ยินดีเขายังไม่ทำเลย
ไหน เน่าไหม เน่า แม่ก็บอกว่าช้อนงัดก็ได้
โอ้
ไม่เน่า
เน่าไหม อ่ะ ใกล้ๆ เห็นไหมคะนี่ ไม่ได้กินนานมาก นะคะ มันก็จะมีเน่ามั่งใช้ได้มั่งนะคะ เพราะว่าเหมือนมันจะ ขึ้นลายเยอะ
ปล่อยใส่หูฟังนั่นน่ะ
เน่าไหม
เปลี่ยนมือทำแล้วค่ะ อีกคนนึงทำไม่สำเร็จ
ระวังมือนะ
เดียระวังมือ
ใจร้อนนอนวัดนะแม่
อ๋อ ก็ต้องใช้ค้อนค่ะ เมื่อกี้ <laughs> หมวยใช้มีดค่ะ มันใช้ไม่ได้ นี่ต้องให้มือโปร
บ้าระดับเซียน
ให้แม่ทำ
ยายเพียรระดับปราบเซียน
ให้ยายทำให้กิน เดียมันจะทุบโดนมือให้ยายทำ
แม่หนูทำได้ ทำเพื่อเธอคุณรัตดา นี่ไงล่ะ
มันจะได้ไม่ดัง อย่าสั่นในมือนะ <laughs> เออ
อันนี้ออกง่าย
เอา
เฮ้ย
สวย
ขอบคุณนะยาย
ถ้าเอามีดผ่าเอาอย่างนั้นนะมันก็เป็นอย่างนี้นะมันแยกอ่ะ เวลาคั่วไปมันจะไหม้ไง
เอาเลยป้า กุญแจอยู่นั่นป้า
นี่
เรา
พัตเตอร์ พัตเตอร์อยู่ไหม
<laughs> ไอเราก็หลงใช้มีดอยู่ตั้งนานเราใช้ไม่เป็นไงเราทำไม่เป็น <laughs> ตอนนี้พวกหนูเอามีดนี่ไงมันนั่งแงะแงะ
แล้วเธอทำอะไร ใช้อะไร อ๋อที่จริงมันต้องใช้ค้อนทุบ
ก็แม่เขามาเขาก็ใช้ค้อนทุบโป๊กโป๊กโป๊กเขาก็เสร็จแล้ว
แล้วเธอก็ไม่ถามแม่เธอก่อนแล้วอู้
ก็ไม่รู้อ่ะ ก็คิดว่าตัวเองทำเป็น
คิดตัวเองเก่ง
เน่าลูกเน่าไหนลูก
มันเน่า
เออ มันเน่า
<laughs>
ว้า
เนี่ยถ้าคน
นอนเสียเวลาไปเป็นวันป้า
ไม่เป็นไรหรอกพักผ่อน
ไปซื้อกับข้าวปวดเมื่อยอะสิหมวย
เน่าไหมยาย
เน่า
เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาไปคั่วค่ะ นี่ กว่าจะเสร็จนะคะเพื่อนๆค่ะ แนะนำว่าซื้อกินค่ะ จะได้ไม่ต้องดูอุปกรณ์นะคะ นี่ <laughs> อุปกรณ์หลายอย่าง <laughs> นี่ค่ะ กว่าจะได้นะคะ เท่านี้ค่ะ นี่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  นี่ เดี๋ยวเอาไปคั่วค่ะ คั่วไฟอ่อนๆเนาะ กันมานะ เสร็จแล้ว ไม่ค่อยชัด นี่